น้ำมันและสารสกัดจากเมล็ดกัญชง เพิ่งจะได้รับอนุญาตจากทางอย.ในประเทศไทย ให้ใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ตัวน้ำมันสกัดจากเมล็ดกัญชงนี้จะเป็นคนละตัวกับตัว CBD oil ที่เราอาจจะเห็นกันบ้างในต่างประเทศที่ถูกนำมาใช้เป็นยา โดยถ้าเป็นน้ำมันสกัดจากเมล็ดกัญชงอะค่ะ จะมีปริมาณของสาร CBD ในปริมาณที่ต่ำกว่า CBD oil ค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น CBD oil เลยเนี่ย มักจะสกัดมาจากส่วนอื่นของต้นกัญชง ไม่ว่าจะเป็นลำต้นหรือว่าใบ แต่ว่าน้ำมันสกัดจากตัวเมล็ดเนี่ย จะค่อนข้างมีสาร CBD น้อยกว่าส่วนอื่นๆของลำต้นของเมล็ดกัญชง และไม่ได้ออกฤทธิ์ในเรื่องของระบบประสาทและสารเสพติดด้วยค่ะ แต่ถึงน้ำมันสกัดจากเมล็ดกัญชงจะไม่ได้มีปริมาณของสาร CBD มากเท่ากับ CBD oil แต่ก็มีสารอาหารสำคัญหลายตัวที่จำเป็นและก็มีผลดีต่อสุขภาพผิวพรรณของเราหลายตัวทีเดียวเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวิตามิน E วิตามิน B โพแทสเซียม แมกนีเซียม แล้วก็กลุ่มกรดไขมันที่จำเป็น ซึ่งสารอาหารเหล่านี้ค่ะจะออกฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบที่ผิว ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น จึงมักจะนิยมนำมาใช้ในการลดการอักเสบของสิว ลดอาการผดผื่นคัน อาการอักเสบของผิว หรือว่าพวกกลุ่มสะเก็ดเงินค่ะ ในอนาคตเองสารสกัดจากส่วนอื่นๆของต้นกัญชง ก็กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาจากทางอย.ในประเทศไทย เพื่อนำมาใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางนะคะ โดยเฉพาะตัว CBD oil ที่ถูกพูดถึงแล้วก็เริ่มมีงานวิจัยออกมามากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะ